จะมาตีนปลายเลยครับซ้ายฝีมือที่น้ำเงินครับน่าจะออกสตาร์ทไว้ก่อนนะครับ ส่วนปลายเดี๋ยวดูครับมุมแดงเขาวงในความแข็งแรงแซงได้ไม่ได้ครับ ส่วนน้ำเงินจะต้านอยู่ไม่อยู่ครับหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับ ยังไม่เร่งทั้งคู่ครับยกแรกครับแข้งขวาเตะไปครับเพชรแสนเก่งครับเป็นการทักทาย
ครับคนละทางครับซ้ายกับขวาครับฝีมือ IQ สมองมวยนี่อยู่ที่มุมน้ำเงินครับซ้ายยาวๆศอกซ้ายหมัดซ้ายอันตรายครับ ส่วนแดงนี่ความแข็งแกร่งแข็งแรงครับโดยเฉพาะวงในก็ไม่ธรรมดาแล้วครับ คนละอย่างคนละแบบครับที่ได้เปรียบกันครับอยู่ที่ การแก้สถานการณ์บนเวทีช็อตต่อช็อตแล้วเกมการชกของทั้งสองมุมครับ ใครเตรียมตัวมาดีกว่าครับดึงคู่ต่อสู้ให้ชกในเกมของตัวเองก็มีโอกาสสูงครับที่จะได้ รับการชูมือไปครับดูครับขยับเดินเปิดเกมครับทางด้านเพชรแสนเก่งครับ โยกเข้าไปครับ สูงยาวกว่าเล็กน้อยครับทางด้านเพชรแสนเก่งครับ ที่เผด็จศึกครับก็ ตั้งรับจังหวะ2ครับยังไม่มีอะไรมากครับเพิ่งปล่อยตัวยกแรกครับ เป็นอีกหนึ่งนักชกจากจังหวัดกรุงเทพมหานครนี่เองครับดูครับสายยาวๆมาให้เห็นแล้วครับ
ซ้ายสวยๆซ้ายเนียนๆครับเตะไปแล้วครับเผด็จศึก ส่วนผู้โดยสารของเพชรแสนเก่งก็เข้าใจเลยครับประเภทเครื่องร้อนช้าครับต้องรอครับเตะขวาสาดไปก่อนครับ ตอนนี้วัดนอกต่อนอกครับ ยังไม่จับในยังไม่ใช่เกมของเพชรแสนเก่งครับ ขยับเข้าไปเตะซ้ายครับเผด็จศึก ถีบไว้ก่อนครับ ขวาหน้าของเผด็จศึกครับ เพชรแสนเก่งขยับเข้ามาแหม เหมือนจะเตะเหมือนจะต่อยครับแต่เผด็จศึกไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับเลยไม่ได้โอกาสนะครับจังหวะไม่ได้ครับ หมัดซ้ายครับกระแทกเข้าไปครับ
นี่ครับนานๆออกทีครับไม่ได้มีแต่แข้งซ้ายครับมีหมัดจิ้มเสริมเข้ามาด้วยครับทางด้านเผด็จศึก จังหวะใครพลาดนิดเดียวหลวมนิดเดียวนี่โอกาสที่จะหลับหล่นลงไปเป็นไปได้หมดนะครับ ความยาวเพชรแสนเก่งครับสาดเข้าไปเหมือนกันครับ ยกที่หนึ่งครับออกกันแต่ละดอกออกกันแต่ละทีครับ ทุกลูกที่ออกไปนี่หวังผลได้แล้วครับแหมจังหวะนี้ไปโดนกระจับครับ ก็ขอโทษกันไปครับช่วงปลายยกที่หนึ่งครับ ขยับ ยังดูใจครับต่างคนต่างระวังตัวด้วยกันทั้งสองมุมแล้วครับไม่กล้าพลาดไม่กล้าหลวมครับ แล้วก็หมดยกที่หนึ่งครับ จะจบแบบไหนครับ ขยับเดินเปิดเกมเข้าหาครับทางด้านเพชรแสนเก่งครับสืบเท้าเข้าไปใกล้ๆขณะที่เผด็จศึกก็ยังตั้งรับจับทางครับ รอดูเกมคู่ต่อสู้ครับว่าจะมาในรูปแบบไหนครับซ้ายขึ้นบนแต่ว่ายังติดบังครับ
เตะขวาพยายามโต้พยายามสู้ไปครับแข้งขวาเพชรแสนเก่งครับ จังหวะนอกต่อนอกครับ ถีบไว้ก่อนครับ ถ้านอกต่อนอกนี่ดูว่าเป็นเกมของมุมน้ำเงินนะครับจังหวะฉาบฉวยฝีมือแข้งซ้ายครับนี่ครับเตะซ้ายไปครับเพชรแสนเก่งเองก็มีหมัดนะครับ
เผด็จศึกนี่ซ้ายแม่นนะครับออกแต่ละดอกก็หนักๆทั้งนั้นเลยครับแข้งซ้าย ดูว่า ต้องเดินให้เร็วแล้วครับเพชรแสนเก่งนี่ไม่เดินด้วยนะครับมวยเข้านะครับมาชกในเกมตั้งรับ
ดูครับมวยเข่ามาชกในเกมตั้งรับเกมจะจบแบบไหนนะครับ รูปร่างดีด้วยกันทั้งสองมุมครับสูงยาวโป่งครับ ขยับ ยังดูใจดูอาวุธกันนานนิดนึงครับสำหรับคู่เอกนำรายการครับขยับเข้าไปอุ้ยโดนเข้าไปครับแต่ว่าโดนฮุกซ้ายก่อนครับทางด้าน เผด็จศึกครับพยายามจะจับในครับตีได้ไหม ตีไม่ได้กรรมการก็แยกทันทีครับ
เผด็จศึกเนี่ยประเภทซ้ายแรงนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายแล้วก็มีศอกอันตรายเหมือนกัน มาดูว่าเพชรแสนเก่ง ต้องขยับปล้ำในไปเดินรับแบบนี้นี่จะเข้าทางเลยนะครับโอ้เผด็จศึกนี่มั่นใจเลยครับค่อยๆขยับไปเรื่อย
จังหวะแข้งซ้าย ที่ออกมาของเผด็จศึกดูว่าจังหวะของเพชรแสนเก่งนี่เป็นรองแน่ครับแต่ต้นๆเนี่ยขอลองแลกก่อนครับ มีแข้งขวาหมัดขวาไปแลกครับเพชรแสนเก่งครับ ชั่วโมงที่ยืนคุยยังไม่เร่งยังไม่จับในครับ ลองดูแบบนี้ก่อนครับ หมัดไม่ถึงครับเจอแข้งซ้ายครับเตะขวาหลุดอีกครับ
โอ้ดูว่าจะชกด้วยความมั่นใจนะครับเริ่มจะเดินบ้างแล้วนะครับเพชรแสนเก่ง ค่อยๆขยับเข้าไป นี่นะครับมีหมัดขวาชิมเข้าไปตรงๆแข้งขวาเหมือนกันเอามาดูกันนะครับชิงกันออกแล้วครับซ้ายกับขวา เพชรแสนเก่งนี่รู้นะครับว่าไปถอยตั้งรับนี่โดนเยอะเหลือเกินแข้งซ้ายต้องพยายามขยับเข้าหาครับ
นี่ครับ อาวุธที่ออกมาแต่ละดอกของทั้งสองมุมครับหวังผลได้ครับถ้าโดนจุดสลบโดนจุดสำคัญครับดูครับ ซ้ายยาวๆเตะเข้าไปครับทางด้านเผด็จศึกครับเพชรแสนเก่งก็เดินก็จริงครับมีหมัดมีแข้งคอยสาดคอยเสริมเข้าไปเรื่อยๆครับดูครับโยกถีบซ้ายเบรกไว้ก่อนครับเผด็จศึก ช่วงปลายยกที่2ครับ อุ้ยเดินเข้าไปนี่ขยับหมัดขวาครับทางด้านเพชรแสนเก่งครับ หลอกลูกนี้นี่ทำได้ดีครับแต่ว่าน้ำหนักยังดีไม่พอครับสายยาวๆคืนไปครับเผด็จศึก
โอ้น่าสนใจซะแล้วครับแข้งซ้ายของเผด็จศึกกับหมัดของเพชรแสนเก่งครับที่พยายามโฉบพยายามต่อยกระแทกเข้ามาครับ หมดยกที่2ก่อนครับ
แล้วนะครับว่าสายยาวๆนั้นแม่นเหลือเกินเอาเดินตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับมีหมัดขวาทิ่มไปก่อนด้วยครับ
โอ้แต่ขวาหนักๆครับหมัดขวาหนักๆครับ ดูเหมือนเริ่มจะออกมากขึ้นนะครับแต่ว่าเจอกำปั้นสวนทางมาของเผด็จศึกครับ วงในพยายามล็อกพยายามบิดมาครับ เกมของเขาแล้วเพชรแสนเก่งครับเกมของเขาแล้วครับของถนัดแล้วครับวงในครับ พยายามเลื้อยพยายามบิดพยายามรัดแต่ยังตีถนัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูครับ วงในของถนัดเผด็จศึกจะให้เพชรแสนเก่งตีไม่ตีครับ
พยายามจะเดินจับเดินปั๊มครับเพชรแสนเก่งครับ จับนายได้พยายามจะขึ้นคอครับดูครับดึงแล้วเสียบซ้ายครับเผด็จศึกก็พยายามจะบล็อกแขนไล่แขนไว้ครับบางทีไม่ยอมให้ขึ้นคอถนัดครับ
เผด็จศึกเองวงในก็ไล่แขนเก่งนะครับ กดแขนเอาไว้ ดูแล้วก็มีหมัดมีศอกคอยสลับด้วยอยู่ที่ว่าเพชรแสนเก่งจะเดินเบียดปล้ำในได้หรือเปล่านะครับดูนะครับจังหวะการไล่แขนเอาเริ่มจะตีได้บ้างเหมือนกันโอ้ เผด็จศึกก็มีตีโต้แล้วครับวงในนี่ถือว่ายังไม่มีใครได้ชัดเจนนะครับ วงนอกนี่ชัดเจนเลยแล้วครับว่าเผด็จศึกนั้นสายแม่น แล้วก็มีหมัดซ้ายด้วยเอาอย่าหยุดนะครับโดนเข้าไปทำได้จะพังงะไปเหมือนกัน
ซ้ายยาวๆครับเผด็จศึกครับพยายามจะเดินเข้าไปโอ้ยโดนหมัดซ้ายของเผด็จศึกครับศอกซ้ายงัดเข้าไปอีกที เพชรแสนเก่งไม่สนครับอยู่วงนอกนี่โดนแข้งซ้ายหมัดซ้ายครับต้องเดินต้องจำเป็นต้องเดินจับในเลยครับแต่ว่าจับได้ครับจังหวะนี้ยังตีไม่ถนัดครับกรรมการประวัติแขกสิงห์ทรแยกออกมาแล้วก็เดินต่อครับทางด้านเพชรแสนเก่ง
เป้าหมายเดียวเลยครับตอนนี้ครับเพชรแสนเก่งครับหมายที่วงในครับนี่ครับ เสียบเข้าไปยัดเข้าไปสับเข้าไป ป้ายหน้าไว้ป้ายหน้าไว้แทงเข่าขวาครับ เผด็จศึกมีศอกมาสวนเหมือนกันนะครับ อ้าวสับไปสั้นๆครับ
เรียกว่าต้องใช้ความสดนะครับเพชรแสนเก่งสภาพร่างกายชกอยู่ต่อเนื่องกว่านะครับต้องเดินบทเดินเบียดแบบนี้แหละครับ ดูว่าเผด็จศึกเองก็ไม่ยอมมีแข้งซ้ายนะครับหมัดซ้ายแล้วก็มีศอกสลับอยู่ เดินเข้าไปนี่กาดตกไม่ได้นะครับเอาตีนะครับมีทั้งหมัดทั้งศอกมานี่เร็วขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
ดูครับโอ้จังหวะบวกครับ นี่ครับโอ้จบเลยครับโอ้จบหรือเปล่าครับกรรมการโบกมือยุติการชกครับโอ้โห
นี่แหละครับยุติการชกเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าโอ้เดินเข้ามาไม่ระวังไม่ได้เผด็จศึกนี่มีทั้งหมัดทั้งศอกบวกอยู่ตลอดในที่สุดก็สำลิดผลจนได้ครับ เป็นเผด็จศึกนะครับเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่3ครับ
นี่ครับเด็ดขาดจริงๆครับเผด็จศึก ดักจังหวะบวกทีเดียวครับ ดูภาพช้าครับเดินเพลินไปหน่อยครับทางด้านเพชรแสนเก่งครับดูขยับนี่ครับจิ้มไปสั้นๆครับแล้วก็ซ้ายเข่าจังหวะนี้นี่ ลูกติดพันแล้วครับดูครับดูอีกมุมครับ ศอกหรือหมัดครับนี่ครับจิ้มเข้าไปตรงๆครับ โอ้โห นี่ครับ แล้วก็หลับไปแล้วครับหมัดแรกครับจังหวะแรก ดูอีกทีครับ นี่ครับโอ้โห แล้วก็ซ้ายเสียบเข้าไปอีกทีนี่ลูกติดพันจริงๆครับก็เอาชนะน็อกไปแบบ เด็ดขาดงดงามจริงๆครับแล้วสมกับชื่อนะครับทางด้านเผด็จศึก เป็นฝ่ายเอาชนะทางด้านเพชรแสนเก่งบอยสงขลาไปแบบน็อกเอาท์ไม่ครบยกครับ ขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตาม